ย่ำเนาะย่ำย่ำดูครับดูดีๆครับมีการ มี การถ่วงน้ำหนักด้วยเนาะ เดินเร็วมากครับรถคันนี้ ลุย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  มาท่านนี้เนี่ยเท้าช็อตเด็ดอยู่เดียวนี่ นี่เท้าขั้นเขียวนี่ เท้าขั้นเขียวนี่ แปดเนี้ยสี่แปดสู่น้องฝนบ่ <laughs> เนี่ยผู้สูงอ่ะไอเครื่องนี้หก ดี สิบหก โคตร โคตรของโคตรแรงเลยจะบอกให้สุดโคตรแรงเลย เอาตาอ้วนไปไหนนี่ โอ้เดินเล่นอยู่ จมเด้อ ดูครับโอ้ตรงนี้แข็งครับ ย่างเล่นอยู่บ้านนี่ น่าจะมาเปิดน้ำครับ โอ้ เดินมาลองดูครับว่าจะมาเปิดน้ำได้ไหม ดูครับอู้ อู้ เฮ้ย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  อีก โอ้ตัวเดินโคตรแรงเลยครับรถคันนี้ สุดยอดสุดยอด โอ้โห เหยียบได้ช็อตเด็ดครับ เหยียบได้กินข้าวลิงเนาะ <laughs> นี่ครับ คนรอจะไปก็ไปนะ นี่ก็คำๆครับทีมงาน ก็ไม่อยากให้ติดครับมันเหนื่อย ก็แมคโครติดก็ ยอมรับว่าแกรถเยอะจริงแต่ว่า กว่าจะขึ้นได้มันก็เหนื่อยครับทีมงานมันต้องช่วยกันเกาะโซ่ ยัดไม้เนาะ เนี่ย ก็ช่วงนี้ครับเป็นหวัดเนาะ ออกจากห้องแอร์เราก็มาตากแดดหวัดกินเลยครับ นี่มาดูตัวแรงครับ เจ โอ แปด ซี ครับ ดูครับ ขนาดท่อเดิมยังลั่นเลยครับ เออ ยับครับ เดี๋ยวดูล็อกกี้ครับล็อกกี้ ร้อยเก้าห้านะ ล็อกกี้ ก็แมคโครก็ขับโดยตาอ้วนเนาะ ตาอ้วนน้อยใจผมว่าไม่เอาสติกเกอร์มาให้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาให้ครับ วันนี้เอาไม่ได้ติดกระเป๋ามา อยู่บ้าน อุ้ยคันเขียวเดินหอบดีแท้ ดูครับเดินหอบนะเสียงเดินหอบ นี้ก็ เพิ่งไปย้ายรถมาจากบ่อลูกรังเนาะ บ่อที่ผมพาไปดูวันนั้น วันนี้ก็ย้ายมาครับจะมาขุดน้องเนาะ ขุดสระ งานหลวง ดินก็เอาไปใช้งานหลวงครับ ไม่ได้ออกไปขายข้างนอก นี่ครับ เดี๋ยวรอดูช็อตช็อตเด็ดครับช็อตเด็ดเนาะ จะขึ้นได้ไหม ผมว่าอย่ามานี่ตรงที่จะสุดที่แก่นนี่ ตรงดินแห้งนี่ผมว่าจมแน่ เพราะว่ามันน่วมๆนะตรงที่ออกน้ำ หยุดหยุดอู้ แรงครับแรง โอ้ ติดกระโปรงเลย นี่ครับมาดูฟูโซ่ครับ เอ่อตัวนี้เป็นเครื่อง หก ดี สิบหก ร้อยเก้าสิบห้าแรงม้าครับ แต่ว่าเฟืองท้าย โอ้ลูกใหญ่มากครับแต่ว่าเกียร์เล็กนิดเดียว นี่ครับเครื่องตัวนี้แพงมากครับแพงสุดๆเลย แพงกว่า หก เอ็ม หกหนึ่ง อีก นี่ครับใส่บังฝุ่นหน้ามาแล้ว เดี๋ยวจะมาดูฟูโซครับว่าจะ ลั่นแค่ไหนเนาะ คันนี้ก็จะไปงานบุญด้วยครับ ก็ฝากงานบุญเด้อ งานบุญก็วันที่สามเนาะ งานบุญของยโสธรเรา ครั้งแรกครับก็วันที่สาม ตุลาที่จะถึงนี่แหละ ประมาณอีกสองอาทิตย์สามอาทิตย์เนาะ ก็จะมีเอ่อน้องฝนดั้มซิ่งเนาะ มารวมด้วยก็จะมี อ่ายูทูบเบอร์ หลายๆท่านเนาะ ก็จะมาอยู่ ก็ร่วม ไปบริจาคถวายหินทรายด้วยกันเนาะ คนไหนดูอยู่ก็อยากไปร่วมบริจาคก็เชิญเนาะ ก็คอมเมนต์มาได้เดี๋ยวจะให้เลขบัญชีหรือ อยากมาเอารถมาร่วมก็เชิญครับเชิญ ก็เจอกัน ที่ วัดบ้านดอนกองเนาะในเมืองยโสธร ดูครับ ฟูโซ ดูครับจะลั่นแค่ไหน นี่ครับปีนล่องเลยเฮ้ย แรงแท้ แรงสุดๆเลยว่าจะดูลั่นๆไม่ได้ดูเลยครับ ทีมงานออยเยียครับ ใครมาครับ ล็อกกี้ คันหล่อครับ เสียชอบครับเสียชอบเนาะ คันนี้ก็ร้อยเจ็ดห้าครับ เล็กกว่าเพื่อนแต่ว่าก็แรงสุดๆครับ ล็อกกี้ในตำนานเนาะ ล็อกไม่มีวันตาย คนก็มาใช้ล็อกเยอะครับช่วงนี้ ลั่นแน่ลั่นแน่ เครื่องแรงครับ ตัวนี้ก็หก หกดีสิบหกเด้อ ไอตัวนี้เนาะ ไอ ไม่ใช่ หก เอ็ม หกหนึ่ง หก ดี สิบหก ตัวนี้ก็ ร้อยเจ็ดห้าเนาะ หก พี จี คันนี้ก็จะไปงานบุญด้วยเนาะ คันนี้ครับ ก็ในงานก็จะมี ตากล้องช่างภาพมาเก็บภาพสวยๆให้เนาะ ก็ไปร่วมกัน ถ่ายภาพด้วยกันเนาะทีมงาน ก็ใครสนใจก็อยากไปก็อยากร่วมทำบุญด้วยก็เชิญครับเชิญ หรือคอมเมนต์มาเดี๋ยว จะให้ เบอร์ติดต่อเนาะ หรืออย่าถ้าเขาเข้าไปในเพจก็ได้ เบอร์อยู่ในแฟนเพจเนาะ ก็วัยรุ่นทุนน้อยดำทักเนาะเข้าไปดูครับ เอาเบอร์มาทักโทรมาถามหรือจะ inbox มาก็ได้ ก็เชิญร่วมกันครับ คนละเล็กละน้อยครับ ร่วมกันครับมาร่วมกัน งานแรกเนาะงานแรก งานแรกที่ทีมงานเราจะจัดเนาะแต่ว่าทีมงานอื่นในเมืองผมก็ เขาก็จัด ไปหลายงานแล้วแต่ว่าผมยังไม่ได้ร่วมเนาะ พอดีน้องฝนแกก็อยากจะร่วมด้วยก็โอเคเนาะก็จัดพากันจัดครับทีมงาน พากันจัดขึ้นทุกคน ไม่ใช่งานใครงานคนใดคนหนึ่งเนาะ งานทุกคนงานทุกคน ตาอ้วนก็จะไปกินข้าวเนาะเดี๋ยวผมก็จะไป กลับเหมือนกัน ก็จะไปกินข้าวครับ นี่ครับตาอ้วนก็ ล็อกรถเสร็จก็จะไปกินข้าวเนาะ นี่ครับ กินข้าวกัน นี่ครับเสียชอบมาแต่ไหนก็ไม่รู้ครับได้คนละเที่ยวครับก็จะไปกินข้าวเนาะ นี่ครับแมคโครเกียบแล้วครับ เกือบได้ดูสดเด็ดทั้งคืนครับ เกือบแล้วครับ อย่าชอบมาคนสุดท้ายดีใจ รอครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูครับ นี่ครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวมาดูเสียชอบเนาะ รอสุดๆเลยครับคันนี้ หน้าเลดจังเลดครับเออหน้าเลด ก็กันชนเลดครับ ดูครับเครื่องคันนี้ก็ใช้มานานแล้วครับ หกเจ็ดปีแล้ว แรงครับ ดูครับปีนล่องครับปีนล่อง เฮ้ย สุดยอดครับ สุดยอดสุดยอด รอลากดินครับ โอ้ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ